บอกเลยว่าเด็ดมากแล้วลุงกินมานานแล้วเขาขายเป็นพวกเต้าหู้ทอดมีเผือกมีมันข้าวโพดอะไรพวกเนี้ยทอดใหม่สดทุกวันลุงก็รีวิวของอร่อยทั่วประเทศแล้วแต่วันเนี้ยเอากันใกล้ๆบ้านเลยตรงหน้าตึก M Society เมืองทองธานีที่เด็ดของเขาคืออะไรรู้ไหมน้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บแล้วดูถั่วดิฮะใหม่สดทุกวันชุดใหญ่เขา65 บาทชุดเล็ก45 บาทนี่ฮะความน่ากินของเขานะทอดร้อนๆกรอบๆหอมๆอร่อยมาก อยากจะบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่นี่เคี่ยวจนเหนียวหอมแล้วก็ใช้ถั่วคั่วเองสดทุกวันแล้วเขาก็จะมีพริกใส่ให้ด้วยถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็บอกเขาใส่พริกน้อยหน่อยเขาเริ่มขายตั้งแต่6 โมงเช้าเลยถึง6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนอกจากธุระบอกเลยไม่มีร้านไหนเด็ดเท่าร้านนี้เลยครับเขาเรียกกันว่าเต้าหู้ทอดเมืองทองธานีลุงชอบร้านนี้
เขาเก็บช้อนช้อน